สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูน หลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ สวัสดีครับผมตูน หลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มานำเสนอเหรียญที่ได้รับฉายาเสื้อเกราะเมืองชุมพรนะครับ นั่นก็คือเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ด้านหน้าจะเป็น รูปเหมือนกรมหลวงชุมพรยืนบนแท่นนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็มี สมอเรือแล้วก็ กงจักรแล้วก็ชฎาอยู่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าบังตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับ บางท่านก็จะเรียกว่าเหรียญบังตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์มากเลยนะครับ โดย ได้รับฉายานะครับเสื้อเกราะเมืองชุมพรนะครับผม นี่องค์นี้เป็นบล็อกแรกนะครับ บล็อกแรกจุดสังเกตได้ง่าย ดูง่ายๆก็คือว่าเหรียญจะมี ลักษณะความหนานะครับหนากว่าปกตินะครับ นี่เหรียญบล็อกแรกจะหนามากเลยนะครับความหนาของเหรียญนะครับ นี่คราวนี้จะมา ส่งรายละเอียดกันดูนะครับ นี่บล็อกแรกของรุ่นนี้นะครับ ใบหน้านะครับใบหน้าของเสด็จพ่อพันวงศ์ จะมีใบหน้าที่ใหญ่มากเลยนะครับ นี่แล้วก็แกะพิมพ์ได้คมชัดลึกมากนะครับในส่วนของเครื่องราชนะครับ นี่เครื่องราชของเสด็จพ่อนะครับ ดูนะครับคมชัดลึกมากเลยนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ ด้านข้างนะครับจะปรากฏเส้นรัศมีด้วยนะครับ รอยกระแทกบล็อกกับเนื้อโลหะนะครับ นี่ เรียบตึงมากเลยนะครับ แกะพิมพ์ได้คมชัดนะครับเครื่องราชคมชัดเลยนะครับ นี่ส่วนบล็อกแรกบริเวณนี้จะไม่มีเนื้อเกินนะครับ ในบริเวณที่วงกลมสีแดงเนี่ยนะครับจะไม่มีเนื้อเกินนะครับ ในส่วนของบล็อกแรกนะครับ นี่ส่วนฐานนะครับจะเขียนว่าเสด็จในกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่สังเกตนะครับฐานจะมีเส้นซ้อนเล็กๆๆเป็นเส้นขนแมวอยู่นะครับ นี่ส่วนด้านหน้านะครับ นี่ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับสมอนะครับคมชัดลึกมากนะครับ ก็จะมีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับตรงปลายสมอนะครับ นี่จะถือว่าเป็นจุดสังเกตที่ดีของบล็อกแรกนะครับ นี่ ตัวสมอคมชัดแล้วก็ตัว กงจักรนะครับคมชัดลึกมากเลยนะครับ นี่ชฎานะครับ คมชัดลึกนะครับ ดูนะครับอักขระเลขยันต์ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับ พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับ ทั่วบริเวณนะครับ นี่ตรงนี้จะเขียนว่าบังตัวพระเจ้าอยู่หัวนะครับ นี่ นะครับ นี่หูเหรียญนะครับมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับห่วงนะครับ ห่วงรุ่นนี้บล็อกแรกนี่จะเป็นห่วงเชื่อมนะครับ แต่เดี๋ยวนี้รอยเชื่อมจะหลุดนะครับ จริงๆจะต้องเป็นรอยเชื่อมนะครับมีรอยเชื่อมเป็นห่วงเชื่อมทุกเหรียญนะครับนี้ นี่ คราวนี้มาดูกรอบข้างนะครับ ข้างเหรียญรุ่นนี้จะตัวตัดจะหยาบมากนะครับ นี่ดูเหรียญจะหนาเป็นพิเศษเลยนะครับ เป็นรอยข้างปั๊มนะครับ นี่จะหยาบมากนะครับเป็นรอยใหญ่ๆเลยนะครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ถ้าเนื้อโลหะติดเต็มๆนี่จะเป็นรอยที่หยาบมากนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะมีปรากฏเนื้อโลหะฉีกขาดซะเยอะนะครับ นี่ ให้สังเกตรอยตัดหยาบนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ รุ่นนี้มีประสบการณ์มากนะครับทั้งเรื่อง เหนียวนะครับแล้วก็เรื่องคงกระพันมหาอุดนะครับ จนเป็นที่ยอมรับว่าเป็นเหรียญเสื้อเกราะเมืองชุมพรนะครับ เหรียญกรมหลวงทรงห้าเหลี่ยมยืนบล็อกแรกนะครับผม จะสร้างปี 2500 นะครับ นี่หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยปลุกเสกนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาเล่นหานะครับก็อยู่ที่หลักพันกลางๆนะครับ ในส่วนของบล็อกแรกนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ